ปัญหาในทุ่งหญ้า ดอกไม้ในทุ่งเริ่มเหี่ยวเฉาบ่อน้ำกลางทุ่งขุ่นมัว ต้นไม้บางต้นใบร่วงดอกไม้เอนลงบ่อน้ำมีเศษใบไม้ลอย โมจิก้มมองดอกไม้เศร้าแฟรงค์สูดกลิ่นน้ำอย่างกังวลเซนยืนมองเงาทั้งสามประชุมกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มีกิ่งก้านร่มรื่นลมพัดเบาๆดอกไม้ร่วงปลิว โมจิยกมือเสนอความคิดแฟรงค์พยักหน้าเห็นด้วยเซนกางแผนทำความสะอาดบ่อน้ำ ลงมือเพื่อสังคม พวกเขาเริ่มช่วยกันเก็บขยะรอบบ่อน้ำ ใบไม้เศษเปลือกผลไม้และเศษหญ้าถูกกองรวมไว้ การกระทำ แฟรงค์คาบถุงขยะโมจิหยิบเศษใบไม้ใส่ถุงเซนใช้กิ่งไม้เขี่ยขยะออกจากบ่อ เสร็จงานพวกเขาปลูกดอกไม้ใหม่รอบบ่อน้ำ กลีบดอกไม้หลากสีบานสะพรั่งพื้นดินถูกพรวนใหม่ การกระทำ โมจิใช้เท้าขุดหลุมแฟรงค์รดน้ำต้นไม้เซนใช้ตัวช่วยกดดินรอบต้นอ่อน ทุ่งหญ้ากลับมามีชีวิต บ่อน้ำใสดอกไม้กลับมาสวยงามผีเสื้อบินว่อน ทุ่งหญ้าเขียวขจีต้นไม้ร่มรื่นดอกไม้หลากสีสันเต็มทุ่ง การกระทำ โมจิวิ่งไล่ผีเสื้อแฟรงค์กลิ้งตัวบนดอกหญ้าเซนยืนยิ้มชมวิว สัตว์อื่นมาขอบคุณพวกเขาใต้ต้นไม้ใหญ่ คำอธิบายภาพ สัตว์หลายชนิดล้อมวงพื้นหญ้ามีผ้าปูสำหรับนั่งและผลไม้